สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ เรื่องที่เอามาเล่าวันนี้เป็นเรื่องของวังของสมเด็จพระปิ่นเกล้าค่ะคุณผู้ฟัง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสั่งรื้อ วังที่ว่านี้ก็ชื่อว่าวังสีทานะคะ ชื่อวังสีทานี่อาจจะไม่เป็นที่คุ้นหูสำหรับใครหลายคน แต่ในแง่หนึ่งถือเป็นวังที่บ่งบอกเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และก็ความสัมพันธ์ในราชวงศ์ได้เป็นอย่างดี จากที่วังแห่งนี้มีสถานะเป็นพระบวรราชวังสำรองของพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว แต่หลังจากที่พระองค์เสด็จสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีรับสั่งให้รื้อวังแห่งนี้ จะเห็นว่าในสมัยรัชกาลที่สี่เป็นช่วงเวลาที่ประเทศจากตะวันตกกำลังเข้ามาติดต่อกับไทย หลายครั้งที่ชาติตะวันตก ยกข้อข่มขู่เรื่องจะยกเรือรบมาใช้เป็นเหตุผลในเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น รัชกาลที่สี่จึงโปรดให้พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้า ซึ่งเป็นพระอนุชาในพระองค์ หรือที่ออกพระนามกันว่าวังหน้า ทรงสำรวจหาที่ตั้งราชธานีสำรอง สำหรับพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าแล้ว ทรงเลือกสร้างพระบวรราชวังสำรองของพระองค์เอง ณ บ้านสีทา ริมแม่น้ำป่าสักฝั่งตะวันตก แขวงเมืองสระบุรี สร้างเป็นเครื่องไม้อย่างลาว คาดว่าสร้างแล้วเสร็จเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสอง ขณะที่รัชกาลที่สี่โปรดให้ตั้งเมืองลพบุรี และบูรณะวังให้เป็นราชธานีสำรองแทน เล่ากันว่าวังสีทาของสมเด็จพระปิ่นเกล้า มีแนวเขาล้อมคล้ายป้อมปราการธรรมชาติชื่อว่าเขาคอก มีช่องทางเข้าออกสองแห่ง ช่องทางบกอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ และทางน้ำห่างจากช่องทางบก แปดสิบ เมตร ทรงปรับปรุงพื้นที่เป็นที่ฝึกกำลังพล เลี้ยงช้าง เลี้ยงม้า เนื่องจากเป็นบริเวณที่เขาคอกล้อม เป็นพื้นที่ราบ ซึ่งกว้างขวางและมีทางน้ำ สำหรับเหตุผลที่เลือกสีทาเป็นพื้นที่สร้างวังสำรองนั้น ว่ากันว่าสระบุรีสมัยนั้นเป็นที่อยู่ของชาวลาว ที่ถูกกวาดต้อนหลังจากสงคราม และยังมีกลุ่มที่อพยพเข้ามาเองในอีกหลายระยะ และในขณะที่ดำรงพระยศเป็นกรมขุนอิสเรศรังสรรค์นั้น มีพวกลาวมาสมัครเป็นข้าราชบริพารเป็นจำนวนมาก พระองค์ทรงมีหม่อมห้ามนางในเป็นชาวลาว และมีบริวารเป็นชาวลาวจำนวนมาก สมเด็จพระปิ่นเกล้ายังทรงโปรดแคน ฟ้อนและก็แอว ในแง่เชิงศิลปะการดนตรีและการแสดงของลาว แต่ในหลวงรัชกาลที่สี่กลับไม่ทรงโปรด หลังจากที่พระปิ่นเกล้าเสด็จสวรรคตแล้ว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีประกาศเรื่องห้ามเล่นแอวลาว ในบทความมีระบุไว้ว่าพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเสด็จไปประทับที่วังแห่งนี้หลายครั้ง แต่ละครั้งก็ประทับอยู่เป็นเวลานาน จนกระทั่งปีที่พระองค์ทรงพระประชวรและเสด็จกลับพระนครจนสวรรคต หลังจากการสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็มีรับสั่งให้รื้อวังสีทา ซึ่งมีการแสดงความคิดเห็นถึงสาเหตุที่การรื้อวังแห่งนี้ว่า น่าจะมีสาเหตุอื่นที่เกี่ยวเนื่องด้วย อาจจะเพราะพระองค์ไม่โปรดพวกลาวแถบสีทา จากที่พระราชหัตถเลขาถึงเจ้านายผู้ใหญ่ มักมีข้อความลักษณะค่อนขอดกระทบกระเทียบพวกลาว และกระทบถึงพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้า แต่อย่างไรก็ตาม การว่ากล่าวนั้นไม่ได้ทำให้พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าสนพระทัยนัก โดยสมเด็จพระปิ่นเกล้าเป็นผู้ที่กล่าวขานกันว่า พระองค์ไม่ใคร่ฟังคำใคร นอกเหนือจากพระมารดาที่สิ้นพระชนม์ไปแล้ว ซึ่งในช่วงที่สมเด็จพระปิ่นเกล้ามีพระชนมายุอยู่ รัชกาลที่สี่จึงไม่ได้ว่ากล่าวอะไร ทรงเก็บความไว้ในพระทัยจนถึงช่วงที่วังหน้าสวรรคตแล้ว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดให้รื้อตำหนักลงมา สร้างเป็นวังพระราชทานพระเจ้าลูกเธอในพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้า เนื่องจากพระบวรราชวังสีทาสร้างเป็นเรือนไม้ มีพื้นที่กว้างถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่เศษ ในปัจจุบันร่องรอยที่เหลืออยู่บ่งบอกว่าซากที่เป็นพื้นก่อเรือนไม้ ก่อด้วยอิฐฉาบปูนเป็นบัวคว่ำบัวหงาย คาดว่าสร้างขึ้นมาด้วยกันสองหลัง ที่เหลืออยู่ก็หักพังสูญหายไปหมด ภายหลังมีชาวบ้านเข้ามาใช้เป็นพื้นที่ทำกิน มีการไถทำลายซากเดิมแทบสังเกตไม่ออก ปัจจุบันกันไว้เป็นพื้นที่สาธารณะประมาณสี่ไร่เศษ ซึ่งปรากฏเห็นเป็นชานประตูก่ออิฐฉาบปูน มีรอยวางแผ่นกระดานทำสะพานยื่นไปยังบึงน้ำ ชาวบ้านเรียกว่าบึงตลาดชัย ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของตัววัง ห่างประมาณหนึ่งร้อยเมตรเศษ ใช้เป็นที่ประทับส่งน้ำและเป็นที่ชุมนุมเหล่าสนมนางกำนัลฝ่ายในของสมเด็จพระปิ่นเกล้า ที่นำมาเล่าเป็นส่วนหนึ่งของเกร็ดประวัติศาสตร์ ซึ่งน้อยคนที่จะรู้จักวังสีทา ขอบคุณข้อมูลดีๆจากศิลปะแมกกาซีน ดอทคอม Amazing Thailand ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ